บัตรคนจนเด้งแรกมาแล้ว ล่าสุดครม.เคาะวันจ่ายบัตรสวัสดิการเยียวยารอบใหม่ 2,000 วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ หลังจากที่ทางครม.นะคะ เคาะวันจ่ายออกมาแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ เด้งแรกก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลก่อนใครค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะเดตมาตรการเยียวยาโควิด -19 รอบใหม่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน โดยล่าสุดวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด -19 ที่เสนอปรับปรุงมาตรการเราชนะและม.33 เรารักกันเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 โดยเร่งด่วนในส่วนของมาตรการเราชนะนั้นซึ่งครอบคลุมผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน รัฐบาลจะเพิ่มเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิสัปดาห์ละ 1,000 บาททั้งหมด 2 สัปดาห์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 บาท ซึ่งให้เงินใช้ได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มกำลังซื้อช่วงโควิด -19 ระลอกที่ 3 เพื่อดูแลประชากรประมาณ 40 ล้านกว่าคน ทั้งนี้นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ให้ข้อมูลความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่านโครงการเราชนะและม.33 เรารักกัน หลังจากนำเสนอเรื่องเข้าครม.วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เรียบร้อยแล้ว จะมีการจ่ายเม็ดเงินเยียวยาสู่ประชาชนตามเงื่อนไขดังนี้ 1. สำหรับผู้ที่ได้สิทธิเราชนะที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน หรือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เงินจะเข้าทุกวันศุกร์ สัปดาห์แรกเงินเข้าวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 สัปดาห์ที่ 2 เงินเข้าวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 2. สำหรับคนที่ได้สิทธิเราชนะที่ใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดี เงินเข้าวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2564 และครั้งที่ 2 เงินเข้าวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2564 ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะรอบ 2 จะเป็นกลุ่มผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มเดิม เงินจะเข้าอัตโนมัติตามวันที่กำหนดไว้ ดังนั้นจึงไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะซ้ำ และไม่มีการเปิดให้รับสมัครลงทะเบียนใหม่ ก็ชัดเจนแล้วนะคะ หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะคะ ก็เคาะวันจ่ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันจ่ายอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องก็รอรับเงินตามวันที่กำหนดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ